สี่ละนี่สุดท้อง
ขวบสี่เดือน
สองขวบสี่เดือน ชอบไหมคะน้องไอติมชอบไหมคะเอกสัญญายถานะครับแม่เป็นผู้บังคับหน่วยฝึกทหารใหม่ ของกรมทหารราบเจ็ดที่ฝึกน้องๆอยู่เป็นห่วงเพราะว่ามีในส่วนของสัญลักษณ์หน่วยตรวจสุขภาพทุกวัน แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ก็จะเชิญในส่วนของ ทางโรงพยาบาลค่ายเป็นหมอนะครับเนาะโดยเฉพาะทางน่ะมาตรวจแลน้องเป็นอย่างดีก็เป็นห่วง
แค่ได้หันรูปหันเนี่ยในกลุ่มก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
ดีใจแล้วครับ
โอ้โหคนได้ ห้ามไปเป็นอย่างก็แค่อาหารแมวกะ แค่อาหาร
แล้วท่าน ท่านถึงมาแล้วกัน
ถึงบ้านแล้วครับกำลังมาถึงนี่
เปิดแมสได้ไหมเปิดแมสเปิดแมสคุยได้เปิดแมสคุยได้
ดีแม่บอกออกไปกาดก่อน
อ๋อ ครับ
ครับ
กล้าไปนี่กะ
หันหน้าเนี่ยปิ้นแม่นี่อย่างก่อน
อ่ะน้องคน อ่า
เนี่ย
ห้ามให้เนอะ
เนี่ย
ห้ามให้เนอะ
ฮะ
ห้ามให้เนอะ เอาละ
มีหยังก็บอกเปิ้นเด้อ
อาการออกละ
มีหยังก็บอกครูฝึก
บ๊ายบายจุบส่งดิจุบส่ง
จุ๊บไปอ้ามกันจุ๊บส่ง
จุบก่อน
จุ๊บส่งอ้ามกัน จุ๊บส่งอ้ามอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเอานะ
เจ้ากะ เจ๊หนมตัวเนอร์กะบอกอ้ามมั้ง
เดี๋ยวซื้อน้ำไว้ฝาก
เนี่ยก็กะวันนี้ได้กินนมนะกะ
เออ
เป็นธรรมดาของคนแม่ พอห่างบ้าน
แม่น
โดยจำกัดโดยอิสระโดยด้วยเวลาเนาะ แต่ก็มาบ้านบ่อยอยู่เนาะ
ค่ะอยู่บ้านนี่เลยค่ะอยู่อยู่บ้าน
อ๋อมาบ้านแต่คือไปปิกเนี่ยเหรอแม่
คือตอนที่ช่องไปอยู่เชียงใหม่ก็คือไปพักอยู่พุ่น ใจตรงนี้บ่ต้องกลัวว่า คืนนี้ลูกกูจะปิ๊กกี่โมง
จะไปไหน
ลูกกูจะไปไหนมันจะกินเหล้าเมาก่ออย่างค่ะโล่งใจตรงนี้ไปเยอะเลยค่ะ
อ๋อ เยอะเลย
เป็นกินหลังอาหารนะครับ ส่วนใหญ่จะให้กิน เอ่อเช้าเย็นเช้าก่อนนอน
หมอว่าเดือนวันที่วันที่ มสี่ค่ะ
อ๋อมสี่โรงเรียนไหน
เอาไว้ทั่ว
อ๋อ ครับร้อยเอกสัญญายถาครับ เป็นผู้บังคับหน่วยฝึก ของกรมทหารราบที่เจ็ดครับแม่พอดีน้องไม่ได้พาน้องมาตัว ก็ติดการฝึกแล้วก็มีการมาตรการป้องกันในส่วนของ
มาอยู่กับแฟน
อ๋ออยู่กับแฟน
เจ้า นี่ สบายใจของละแม่
ช่วงนี้ต้องต้องผ่อนคลายลงเพราะว่าถ้าถ้าเราเครียดเนี่ยมันทำให้การก้าวของลูกหรือว่าในการพัฒนาเด็กมันจะช้าลง
เรื่องสุขภาพพอดีจะพามาก็ เป็นกังวล
เรื่องงาน
อืม อ่าติดเชื้อที่ไข้หวัดนะแม่ ครับ
ได้ออกกำลังกายทุกวันเลยกะ
ทุกวัน ตื่นเช้ามาตีห้าเก็บของภารกิจ
รถของ
โอเคขึ้นจ้ะนะแล้วค่ะแล้วก็ ตะคืนก็ได้อู้กันของก็บ่ค่อยกังวลอย่างกูเตือละจ้ะ
เปิดแมทได้แล้ววะลูก
เปิดแมสได้ เปิดแมสได้ เปิดแมสได้
เออ รอยังเก่านั่นแท้
โอ้แต่เขินนั่นเนอะ
หารถแฟนไปได้พ้อง
ได้ยินก็ ถามกูวอนวะ <laughs> หากูหลอกเขิน
ถามถาม ตามลูก
เขินอยู่เขินกล้อง
ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร อืม
ไป
ถ้าสูบบุหรี่
เยอะมาก
เขาว่าปวสมันจบมาแล้วมันต่อไปจบทางแล้วไปสมัครงานมาได้ลองถามที่
แม่ เลย
ข้าวกิน ข้าวกินยาเหียไง
มันก็มาเล็บครบ
แล้วได้กินยาก็
กินข้าวแล้วกินยาเหีย
แล้ว
นั่นเป็น
เลย
อ๋อแล้วมิกจะได้ไปทำแผลก็
จะไปกัน ตะกี้เขาห้องแล้ว
อ๋อโอเคบาย บายแม่ฮะ นี่แม่นี่ สวัสดีครับอ่ะ
ครับ
มันพูดกรรมถ้าบอกพูดกรรมอีก
บอก
เอา
บายบายพอบายบายพอบอลฝึกเรื่องอ่ะ
อ่ะบายบาย
บาย
รอละ
เต้ยวะ
บาย
รอละไป
สวัสดีครับอ่ะ
แม่มาออกกำลังของ ซ้ำไปขายหมูปิ้งซ้ำตุ้ย
อืม เรื่องปกติ
มันปาดปกติละ
เพราะว่า คือถ้า ถ้าไม่เป็นตรงนี้กลัวจะเป็นเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือด
เจ้านี่ก็นักขนาดเนาะเดี๋ยวนะ วันนี้ ช่วง